เพราะความเป็นห่วงเลยถ่วงให้จมลงไปทั้งสองฝ่าย ส่วนใหญ่กลัวกลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับความกตัญญูอ่านะครับเหมือนกับกตัญญูประกาศสิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่าความกตัญญูครั้งนี้ครับไม่ได้ส่งผลดีให้ทั้งคนที่เป็นห่วงแล้วก็คนที่ถูกเป็นห่วงด้วยมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เรากำลัง train นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์กันอยู่ในขณะที่เรากำลัง train กำลังพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเนาะทีนี้ก็มีพี่สุภาพสตรีท่านหนึ่งครับเหมือนกับมวนท้องเหมือนกับการอาหารเป็นพิษเข้าไปนะครับเหมือนทำท่าเหมือนจะอาเจียนหน้าแดงตาแดงน้ำตาไหลออกมาเราก็ต้องพาเขาออกมานั่งข้างนอกนะครับเพื่อสงบสติอารมณ์คือการ train ในเรื่องของสภาวะจิตใจเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยครับหลังจากช่วงพักผมก็เดินเข้าไปดูพี่เขาว่าเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพ่อของพี่ท่านนี้นะครับกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาเป็นห่วงมากแต่ว่าลงคอร์สเรียนเอาไว้เนาะครับก็พ่อก็ห่วงนะครับคอร์สก็ทิ้งไม่ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในการดูแลของหมอนะครับเขาก็มาเรียนก่อนตอนกลางวันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนไปเฝ้าพ่อแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นห่วงนะครับความกตัญญูนะกลัวว่าพ่อจะมีปัญหากลัวว่าพ่อจะน้อยใจแล้วก็เป็นห่วงพ่อด้วยว่าเออคนที่มาดูให้มันเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเนี่ยเขาจะดูแลดีไหมเขาจะดูแลดีเหมือนที่เราดูแลพ่อไหมแล้วถ้าเขาดูแลไม่ดีเราจะทำยังไงโอ้โหเวลาที่คุยกันเนี่ยไอ้ความเป็นห่วงแบบนี้บรรยากาศมวลมวล ขมุกขมัวแบบนี้ครับโอ้โหมันลายล้อมรอบตัวเขารอบตัวผมไปด้วยทำให้รู้สึกเนี่ย คุณพี่ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆในวันนั้นนะครับผมก็คุยกับพี่เขานะครับว่าไอ้การที่เราเป็นห่วงเนี่ยมันดีนะ นะครับมันดีมันคือความกตัญญูมันคือความดีเราเป็นคนดีไงพี่เขาเป็นคนดีไงเขาเป็นห่วงพ่อนะครับเรื่องนี้ดีมากๆเลยแต่ว่าเพราะไอ้ความเป็นห่วงแบบเนี้ยผมบอกหลายๆทีนะครับว่าความหวังดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำถูกวิธีนะครับ ครับความหวังดีมันก็มีความหวังดีที่ผิดวิธีแล้วผลที่ออกมามันไม่ดีมันก็มี อ้าวแล้วทีนี้ครับทำยังไงและความเป็นห่วงที่ถูกวิธีมันต้องทำยังไงเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าคุณมีญาติมีพี่มีน้องมีคนรู้จักมีคนที่รักคุณแล้วคุณรักมากๆเป็นห่วงเขามากๆกำลังเอ่อมีสุขภาพร่างกายที่อ่าไม่ค่อยสู้ดีนักอาจจะยังอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าเอ่อป่วยอยู่ที่บ้านแล้วคุณเป็นห่วงนะครับนะครับวิธีการส่งกำลังใจให้เขาหายเร็วขึ้นไม่ใช่ไปห่วงไปกังวลว่าโอ้เขาจะเป็นยังไงเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเขาจะลำบากขนาดไหนไอการเป็นทำแบบนี้ครับมันจะทำให้มีคนป่วยเพิ่มขึ้น นั่นก็คือคุณนะครับ เพราะว่าเพราะเราเป็นห่วงเรากังวลเราคิดแบบนี้มันจะนำแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้แล้วที่สำคัญครับไอ้ความเป็นห่วงแบบเนี้ยไอ้ไอ้แบบเนี้ยมันคือคลื่นแบบนึงนะครับแล้วมันส่งเร็วมากนะครับมันส่งเร็วกว่าอีเมลอีกนะครับอีเมลกดปึ้งถึงแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องกดเลยนะครับแค่คุณคิดว่าโอ้โหเขาจะมีชีวิตยังไงคนที่ป่วยอยู่เนี่ย ควบเลยนะครับคือมันเป็นคลื่นพลังที่ส่งไปนะครับแล้วจากการที่เขาเอ่อคลื่นพลังงานต่ำอยู่แล้วนะครับพอเจออันนี้เข้าไปก็จะต่ำลงไปอีกอ้าวแล้วทีนี้ทำยังไงอะโค้ชไม่ต้องเป็นห่วงเหรออย่างนี้มันเนรคุณหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเราสามารถแสดงความเป็นห่วงแล้วก็ส่งพลังใจไปพร้อมๆกันได้ด้วยการจินตนาการว่าตอนนี้เขากำลังแข็งแรงและกำลังทำกิจกรรมที่เขา ชอบแล้วก็มีความสุขมีความสนุกสนานนะครับแล้วก็ชีวิตมีความราบรื่นแล้วก็มีความสุข ในขณะเดียวกันพอเราคิดแบบนี้ครับคนที่เราเป็นห่วงกำลังแข็งแรงอยู่แล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาชอบแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข คนคิดรู้สึกยังไงครับ เราก็จะมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นการแสดงความเป็นห่วงการให้กำลังใจแบบนี้มันจะทำให้มีคนแข็งแรงหนึ่งคนและคนที่กำลังจะแข็งแรงขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนพอผมคุยกับพี่เขาแบบนี้ลองให้เขาหลับตาแล้วจินตนาการภาพเหตุการณ์แบบนี้ ครับสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับเขาก็เริ่มมีสติมากขึ้นนะครับร่างกายเขาจากที่เมื่อกี้เหมือนกับมวนท้องจะอ้วก อ่อนเพลียน้ำตาไหลเริ่มจะเข้าสัมมนาไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ครับก็เริ่ม กลับมาแข็งแรงขึ้นแล้วผมก็บอกกับพี่เขาว่าโอเคเดี๋ยวพอท่านเข้าไปแล้วก็เข้าไปนั่งเรียนต่อนะครับไหนๆเสียเงินไปแล้วนะครับเอาให้จบในในสัมมนานะครับมันจะมีกิจกรรมที่เราจะสามารถส่งพลังแบบนี้ครับให้คนที่อยู่ในในในงานสัมมนาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยช่วยกันส่งพลังดีๆนะครับส่งพลังบวกทำแบบเมื่อกี้นี่แหละแล้วส่งพลังไปนะครับแล้วเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะมีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นไหมสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับเขาก็คุยกับผมว่าในวันที่หลังจากที่ทำกิจกรรมนั้นเนาะนะครับ พ่อเขาเนี่ยอาการดีขึ้นแบบก้าวกระโดด และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปครับถ้าคุณจะเป็นห่วงใครถ้าคุณแสดงความกตัญญูคุณจะเป็นห่วงใครคุณรักใครและเขากำลังเอ่ออาจจะกำลังลำบากอยู่อาจจะกำลังเอ่อมีปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะกำลังเอ่อนอนป่วยอยู่อะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่คุณทำได้แล้วทำได้ดีมากๆด้วยคือการจินตนาการถึงตอนที่เขาแข็งแรงครับเขากำลังแข็งแรงเขากำลังทำกิจกรรมที่เขาชอบทำกิจกรรมประจำวันนะครับที่เขาทำอยู่เป็นประจำอย่างแข็งแรงและมีความสุขแล้วคิดแบบนี้ครับเห็นภาพแบบนี้ซ้ำๆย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 ้ำเรื่อยๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้กฎทุกกฎในจักรวาลมันทำงานไม่ว่าจะเป็นกฎสิบเจ็ดวิกฎแรงดึงดูดกฎพลังจักรวาลกฎพลังแห่งจิตใต้สำนึกทำให้ทุกกฎมันทำงานแบบนี้ แล้วเรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้น เรื่องแบบนี้พูดกันแบบนี้ฟังกันแบบนี้ มันจะจริงเหรอโค้ชมันจะทำได้เหรอโค้ชเอามันมี mindset of excellence อยู่ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากเข้าใจสิ่งใดอย่างท่องแท้ต้องลงมือทำแล้วการที่จินตนาการเรื่องแบบนี้ครับใช้เวลาไม่มากวันหนึ่งประมาณห้านาทีไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับลองทำดูครับแล้วยิ่งภาพมันชัดเจนเท่าไหร่นะครับผลมันยิ่งเกิดเร็วเท่านั้น แล้วถ้าคุณทำได้แล้วนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หรือว่านะครับเราสามารถติดต่อกันได้นะครับสแกนไปที่ คิว อาร์ Code นี้นะครับครับแล้วก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับแล้วถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับผมและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ต่อไปเวลาที่คุณจะเยี่ยมไข้ใครหรือว่าเวลาที่คุณจะส่งความเป็นห่วงส่งกำลังใจให้ใครให้จินตนาการว่าเขาแข็งแรงแล้วเขากำลังแข็งแรงเขากำลังทำกิจกรรมประจำวันอย่างมีความสุขครับแล้วมันจะทำให้คุณเองที่เป็นคนคิดมีความสุขด้วยและพลังแห่งความสุขที่คุณส่งออกไปครับมันจะล้นจน ไปถึงคนคนนั้นแล้วคนที่คุณเป็นห่วงคนที่คุณกำลังจินตนาการถึงเขาก็จะแข็งแรงด้วยครับก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ